จับตาแพทณปภาอวดความหวานลงไอจี ทำแฟนคลับฮือฮากันใหญ่มีลูกอีกคนหรือเปล่า ล่าสุดเพจดังสืบมาแล้วมีเบบี้จริงไหม เรียกว่าเป็นข่าวดีต้อนรับต้นปีมังกรเลยทีเดียว เมื่อคุณแม่ลูกหนึ่ง แพทณปภาได้ถูกแฟนหนุ่มพีชานนท์ที่คบหาดูใจมาได้สองปี ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศอิตาลี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก จากนั้นไม่นานอินสตาแกรมของแพทณปภาได้โพสต์ภาพอวดความหวานเป็นภาพมือทั้งสี่มือที่จับด้วยกัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นมือของแพท พีชานนท์ แฟนหนุ่มแพท น้องเรซซิ่งลูกชายของแพทและอีกมือเล็กๆคล้ายกับมือเด็กพร้อมแคปชั่นเป็นอิโมจิรูปหัวใจ ท่ามกลางเหล่าคนในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก แต่แล้วมีคนเอะใจคือในภาพดังกล่าว มีมือเล็กๆคล้ายกับมือเด็กเลยเข้ามาคอมเมนต์ถามแพทว่า แม่จะมีน้องอีกคนหรอยินดีด้วยนะคะ ขณะที่แฟนคลับอีกคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันว่า เห็นแวบแรกคิดแบบนี้เลยนึกว่าจะบอกอะไรเป็นในๆแต่น่าจะไม่ใช่ เพราะไม่อยากมีน้องแล้ว เล่นเอาบรรดาแฟนคลับจับตามองกันใหญ่ การที่แม่แพทโพสต์ภาพดังกล่าวเป็นการสื่อเป็นในว่ากำลังจะมีน้องหรือเปล่า แต่เรื่องที่หลายคนจับตามองไม่ได้รอนานแล้ว เพราะเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดออกมาตอบทุกปมสงสัยแทนแพทแล้วว่า กูก็ไปสืบมาแพทบอกว่าไม่ได้ท้องไม่ได้มีน้องใดๆ ส่วนมือเด็กที่อยู่ในเฟรมเป็นมือหลานที่ร้องงอแงอยากมีส่วนร่วมขอถ่ายด้วย พอไม่ให้ถ่ายก็ร้องไห้จนแม่แพทต้องยอมใจนั่นเอง เรียกว่าเพจดังออกมาตอบชัดแล้วว่าแพทไม่ได้ท้อง และไม่ได้มีลูกอีกคน ส่วนมือเด็กคือมือของหลานนั่นเอง